เข้าเกมมา ก็รับของรางวัลครับ รับทองแล้วก็ สเกลฟรีนะครับสำหรับไปเปิดลุ้น ไอคอนนะครับ วันนี้ไอคอนบาร์เซโลนามาครับผม ก็เข้าไปที่ แพ็ค ไอคอนนะครับ ที่แพ็คบาซ่าจะมีคำว่าฟรีอยู่หนึ่งอันนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม โอ้โห enjoy ครับผม ใครครับเนี่ย โอ้โห น้องเหยินนะครับ โรนัลดินโญ่นะครับ ระดับตำนานนะครับ โอ้โห ขออภัยเรียกน้องเหยิน พี่เหยินครับ พี่เหยิน โอ้โห นี่ระดับตำนานบาร์เซโลนานะครับ โอ้โห ล็อกไว้ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ